สาเหตุหนึ่งที่แอร์บ่เย็นพี่น้อง สุดยอดครับเบิ่งเลยนี่นี่คอยล์ร้อนนะครับ คอยล์ร้อนนี่แผงรังผึ้งนะรังผึ้งพูดอ่ะ โอ้ นี่คอยล์ร้อนข้างนอกนะครับพัดลมแอร์ ต้องถอดนะครับถอดออกมาล้าง นี่ มันบ่สามารถระบายความร้อนออกไป นะครับ นี่โอ้สุดยอดสุดยอดนะครับบ้านผู้ใดถอดล้างเองเลยครับเอาน้ำฉีด นี่ บ่ต้องฮอดมือสร้างนะครับ นี่เขาก็จะใส่สายยางเนี่ยนะครับสายยางท่อน้ำธรรมดามีหัวฉีด อ่าแรงๆเนี่ยจังหน่อยหนึ่งนะครับเพื่อเป็นการ ใส่แรงดันน้ำในการฉีดนะครับ ลากไปเลยครับสายยาง ลากสายยางมาหอดบ่ละนี่ เอานะครับเมื่อมันสกปรกแล้วก็ทำความสะอาดมันหน่อยนี่ ใช้ได้ใช้ได้ครับโอเคนี่มีผู้ช่วยด้วย มีปืน ฉีด แรงดันน้ำจักหน่อยนะครับแล้วก็เอาเบรกเกอร์ลงนะครับ เอาเบรกเกอร์ไฟลงก่อน เพื่อความปลอดภัยนะครับ ซับเบรกเกอร์ลงนะครับ เบรกเกอร์ เพื่อความปลอดภัยต้องเอาลงทุกอย่างอันใหญ่ไปเลยครับนี่ เบรกนี่แอร์เขาเอาลงแล้วนะครับ เบรกเกอร์แอร์เขาเอาลงแล้วตัวสุดท้ายเบรกเกอร์ใหญ่นี่ สับไปเลยครับ ทีนี้เราก็จะฉีดนะครับ แล้วก็จะฉีดฉีดน้ำ นี่ น้ำเขาใส่น้ำบาดาลนะครับปั๊มน้ำบาดาลที่เขาเคย ใส่แรงดันน้ำคนละปั๊มไปคนละเสร็จนะครับ เราก็สิ ถอด กระจังหน้าพัดลมออกก่อนนะครับก็มี น็อตเกี่ยวปล่อย สามสี่ตัวนะครับ แต่แอร์แต่ละตัวฝาครอบนะครับเบิ่งง่ายๆ พ่อบ้านแม่บ้านสามารถที่ได้นะครับ แต่ถ้ามีผู้รู้อยู่ใกล้ก็ถือว่าดีคือกันครับ ถ้าบ่รู้สึกว่าบ่ปลอดภัยเราก็บ่เสี่ยงนะครับ อ่ายกเท้าขึ้นเออ มาถอดมาถอดน็อตก่อนถอดน็อตออก น็อตน็อตหน้ากระจังพัดลมเอาไปก่อนลูกไปก่อน นี่ผู้ซอยนี่ นี่น็อตสี่ตัวนะครับ ฝาขอบพัดลม นี่ครับ น็อตนี่สำคัญนะครับต้องให้ครบอย่าให้หาย <laughs> อย่าให้หาย ถอดออกให้ครบก่อนไม่งั้นมันออกไม่หมด นะ นี่น็อตสี่ตัวโอเค อ่าถือไว้ถือไว้ โอเค นะครับ นอกจากจะมีน็อตแล้วมันจะมีเป็นลักษณะกิบล็อกนั่นนะครับเพื่อความแน่นของพัดลมเท่ากับงัดๆจักหน่อยนึงนะครับ ดันดัน หรือว่าใส่ไขควง ใส่ไขควงดันจักหน่อยนึงนะครับ นะฮะเป็นเดือยแบบนี้ครับ เป็นเดือยไว้ถ้าเกาะ ไขควงแบน เงี้ยเข้าไปถ้าบางตัวมีเดือยนะครับบาง รุ่นก็บ่มี นะครับอันนี้
I will.
ยี่ห้อนี้ นี่ครับยี่ห้อ ซื้อมาติดเองนะครับ ซื้อมาติดเองแอร์ตัวนี้ครับ อันเก่ามันพังแล้ว ตอนซื้อตอนนั้นก็ประมาณ เจ็ดแปดพันนะครับ ต่ำเจ็ดแปดพันช่วงมันลดราคา ก็ซื้อมา ติดตั้งกับไม่ยากนะครับต่อไฟ นะครับ ต่อไฟนี่ท่อแอร์มาต้องตัด ยาวสี่เมตรติดไปเลยครับ โอ้เงาขายึดอย่างแบบนี้ นี่ยี่ห้อไฮเซนนะครับ เป็นพลาสติกนะครับเป็นพลาสติกนะครับขอบข้างหน้า ออกยากค่ะ <laughs> งัดแห้งๆเลยทั้งน้อยก็ได้ครับเพราะมีปัญหา นี่ครับถอดออกมาเรียบร้อยหน้าตาเป็นแบบนี้นะครับเราก็จะฉีด ฉีดน้ำผ่านเข้าไปทางช่องนี้นะครับช่องนี้ช่องนี้ นะครับฉีด วนให้มันทะลุความสกปรกออกไปเลย โอเคเรามาฉีดน้ำกัน ฉีดน้ำกันก่อน ฉีดน้ำกันก่อน นะครับดูนี่ปืนฉีดน้ำก็ซื้ออยู่ ดี ไอ วาย นะครับ ดี ไอ วาย น้ำก็แรงบ่แรงก็ประมาณนี้แหละครับ นี่ ฉีดไล่นะครับ เบิ่งความ สกปรกมันออกมานะครับอันนี้ นี่เห็นไหมฉีดนะครับไล่ครับนี่แหละ นี่
Nine.
อ่าฉีดเลยครับฉีดแห้ง แบบนี้แหละนี่ครับ ฉีดไล่ความสกปรกฉีดไปเลยถนัดแบบใดฉีดไปเลยครับ ดูครับ ดูมันออกมาแบบนี้ครับดู ม สกปรกมากเลยครับ โอ้ล่ะ โอ้ ต้องจ้างสร้างนะครับเนี่ยต้องจ้างสร้าง นี่ ฉีดด้านในออกมานะครับ โอ้ดูความสกปรกของมัน ว่าธรรมดาว่าธรรมดา ครับ ดูสิ เดี๋ยวนะ โอเค ฉีดต่อไปเลยครับฉีดต่อไปเลย นะครับฉีดข้างในฉีดไล่ออกไปนะครับ อืม บ่เป็นหยังบ่มีเพมีพังครับ ก็ต้องถึงมีสร้าง นะ นะครับข้างใน ครับมาเบิ่งข้างนอก นะ เห็นไหมครับนี่คนนะ สกปรกส่ำใด เบิ่งเลยเบิ่งเลย อ่ะ อู้ โหสกปรกมากเลยครับ ดูครับนี่ ให้ฉีดทำความสะอาด เรียบร้อย อืม ด้านนอกด้านในฉีดไปฉีดจังได้ก็ได้ขอแต่ว่ามันสะอาด นี่ ดูนะครับนี่ ฝุ่น ฝุ่นต่างๆฝุ่นละอองเนี่ยนะครับโอ้ สกปรกเลยครับ นะ สุดยอดสุดยอดจนเป็นก้อน อืม ฉีดจนมั่นใจว่ามันสะอาด ถ้าพัดลมตัวนี้มันกีดขวางเขาก็สามารถถอดออกได้นะครับนี่ ถอดน็อตตัวนี้ออกแล้วก็ดึงออกมานะครับ ถ้าเครื่องมือมีกุญแจเบอร์สิบประแจเบอร์สิบครับ ถอดออก สร้างเขาไปล้างให้เฮาสี่ร้อยห้าร้อยนะครับล้างข้างในข้างนอกล้างคือกัน นะครับ ล้างฝุ่นออก ล้างออกให้หมดนะครับ นี่นะครับล้างสะอาดแล้ว สะอาด นะครับนี่ นี่โอเค เรียบร้อยแล้วก็ ไล่ออกไป เมื่อล้างเสร็จแล้วก็ประกอบนะครับ ใส่ฝาครอบ โอเค เสร็จ ครับนี่ ทำความสะอาดเรียบร้อย เราขึ้นมา ใกล้แล้วใกล้แล้วครับ เรียบร้อย เรียบร้อย เกิดขึ้นแล้วเรียบร้อย โอเคครับ ใช้ได้ นะฮะ